สวัสดีจ้าทุกๆคนเห็ดรอแล้ว เยอะมากๆเลยค่ะ เต็มหัวโพ้นจ้ะพี่น้อง กลุ่มใหญ่ๆเป็นแปลงเป็นแปลงเลยค่ะ พันใหญ่พร้อม รีวิวให้ชมก่อนค่ะ ใช่หมดเลย ความเยอะ เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ค่ะ กลุ่มใหญ่ๆ ตรงนี้อีก เนียนค่ะ พันใหญ่จ้ะพี่น้อง ปลาเห็ดหลายหลาย โอ้โหเป็นแปลงเป็นแปลงค่ะ แม่นเบิดค่ะพี่น้อง รีวิว อาทิตย์นี้ล่ะแพนมาลุยเก็บพาพี่น้องมาเก็บ ตามที่สัญญาไว้ ตอนรีวิว แพนถอนขึ้นมาให้ชม เก็บไปเลยเด้อค่ะ โอ้ยหลายค่ะพี่น้อง มันโน่น มันก็เลยแห้งๆ พันใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นกลุ่มเลย โอ้ด้านหน้า เยอะมากเลยค่ะขอบอก กลุ่มใหญ่ๆ ด้านหน้ามันก็มี ดอกใหญ่บ่จ้ะพี่น้อง ขามันอวบ โอ้เก็บมันค่ะพี่น้อง เก็บมวนมวนมันมือ อยากให้พี่น้องมาเก็บเองกับมือ ปลานี่เฮ็ดงาม มองนั้นโนนดอกมันแข็งเนาะ ดอกมันบ่น่วม อากาศมันถ่ายเท สวยมากๆเลยจ้า เสียงไก่ป่าเสียงนกพี่น้อง ป่างามงามค่ะ คลิปนี้แพ่นบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เก็บเปลี่ยนวิวไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าพี่น้องชมธรรมชาติไปพร้อม เอฟ ซี บางท่านก็มักชมวิว เปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆ เฮ็ดให้มันถูกใจหลายๆคน เอาไปเชื่อละอย่างนะจ๊ะ จัดให้หลายๆคนค่ะ ขอมาก็จัดไป อันนี้เน่าแล้ว ถอนขึ้นมาน้ำเนาะพี่น้อง มันตั้งขึ้นมาค่ะ แท่นบ่เอาหากมันไปนั่นเด้อ ให้มันอยู่นี่ ปีใดมันก็ให้มันออกหลายๆค่ะ เดี๋ยวเชื้อเห็ดสปอร์เห็ดมันจะลดน้อยลงเนาะค่ะ มันจะทำได้ ระบบนิเวศธรรมชาติ สวยจ้ะ อันมันเน่ากะข้ามไปเนาะค่ะ เป็นกลุ่มเป็นแปลงเป็นแปลง สวยงามมากเลยพี่น้อง แค่ละมักเข้าป่าเก็บเห็ด ซึมซับกับธรรมชาติ ฟังเสียงลม มันสงบ ใบไม้เขียว บ่เขียวกะ อากาศเนาะค่ะสัมผัส ธรรมชาตินี่มีความสุข คันมีเวลา แล่นเข้าแต่ป่าทุกมื้อเลยค่ะพี่น้อง ความสุขของแพนก็อยู่หม่องนี้แหละ เงียบสงบ ได้เท่านี้ละจ้าเก็บแป๊บเดียวเอง มีแต่ดอกสวยๆงามๆดอกแข็งๆสดๆมันโนน ไปต่อจ้าพี่น้อง ว่าไปต่อจ้ากะ แต่กลุ่มใหญ่ๆ ขามันสดมันแข็งค่ะป่านี่ อันน่วมแล้วก็มี โอ้โหดอกสวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ ป๊าดดอกใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตวางไว้ก่อนค่ะ อู้สุดยอดเลย ดอกแข็ง งาม พันใหญ่วะพี่น้อง ดอกหนาตึน ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดป่านี่สวยมาก ดอกน้อยๆแน่ๆมัน เก็บแป๊บเดียว งามหลายพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลย ที่พี่น้องๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงธรรมชาติ อันนี้ก็พวกสัตว์มันมาแทะหากินปวก พวกไก่ป่าพวกหมีพวก หยังแล้วเนาะค่ะพี่น้อง รีวิวธรรมชาติป่าสวยๆงามๆสรรหามาฝากกันค่ะ หนองน้ำ โอ้โหเยอะค่ะ เยอะเยอะเยอะ ยังมีอีกค่ะด้านหน้าโน่นจ้าพี่น้อง เก็บเก็บไปค่ะ ก่อนหิมะจะลงมา เห็ดป่านี่ดอกใหญ่มากๆเลย มันเกิดน้ำหยาหมอบ น่วมบ่ครับ น้อง ความชื้นมันสูง แช่อยู่กับหญ้ามอส มันครึ้มนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงกลางวันมันจะสั้นค่ะ สั้นลงไปนำเสมอเสมอ มันสิเข้ายามหนาวนะพี่น้อง อากาศก็เย็นลงเรื่อยๆค่ะ อีกหนึ่งตะกร้าค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้แพนก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย